เป็นน่นเป็นนี่ขี้ลืม
ผอประเข็ดซ่อนไว้
เออ
หายเลยเนี่ย
เอา
โทษ
มาแล้วครับผออนุบาลมาแล้วผอวัดโบสถ์มาแล้วทองใบ
เอ่อพออนุบาลมาครบ
อนุบาล ผอ ใช้ข้างเคียงครับพี่แก้วทางด้านหลังครบยัง
อ้าวเชิญเวลคัมไปก่อน
เออ
จะได้ถ่ายรูป
เอา
ครบ
กดให้หน่อยหนุ่มเออให้มีตัวหนังสือให้หน่อย เออ ครับ เอ่อตอนนี้ เอ่อตอนนี้ครับรั้วทะเลเดี๋ยวขึ้นนะครับรั้วทะเลเดี๋ยวจะเข้าทะเลแล้ว เออคืนขอตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้เลยว่ะกัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวคอยนิดนึงนะครับจะได้รั้วทะเล นะ แล้ว กินกลิ่นธูปสุโขทัยเหรอเออ ครูแก้วนี่จะลองอะไรเป็นเนี่ย แต่ขอเพลงเป็นเนี่ยครูแก้วเนี่ย เออ ทางด้านล่างอะบุคคลชั้นต่ำครบยัง ฮะ เออ บุคคลชั้นต่ำท่านบรรลบช่วยเช็คหน่อย ครบแล้วนะโอเคครับนะ เดี๋ยวไอ้หนุ่ม อะไรพอจำนี่ฉายาอะไรนะ เออไอหัวหน้าวงมะละกอครับนะ แต่ปัจจุบันนี้ ท่านผอสมเด็จตั้งชื่อใหม่ครับ แสนรักเมืองโคราชครับ แสนรักเมืองโคราชที่ผ่าชื่อยังนักมวย เออแสนรักเมืองโคราชวะโอ้โห น่าดู พอบนตรีอิตรภพครับ
จริง
แน่ ครับ เออ บอกว่า บอกว่ามึงนี่หน้าตาเหมือนแถวนั้นมันแสนรักเมืองโคราชว่ะพอสมเด็จตั้งมาให้
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
อ่าขอเวลา
ครับ
ข้างบนครบยัง
ทางบนนี้
ข้างล่าง
ค่อนข้างจะครบแล้วครับ
ข้างล่างขาดพอสมโพธิว่ะ พอสมโพธิกับพอวิราช ข้างล่างขาดว่ะ